จากตำรวจไปแล้วทหารก็ไม่น้อยหน้านะคะ ทางด้านของทหารเรือมีการสั่งตั้งคณะกรรมการสอบวินัยกำลังพลที่ไปทำร้ายร่างกายผู้หญิงและให้ความร่วมมือเรื่องของการดำเนินคดีอาญาเต็มที่เยียวยาผู้ที่ได้รับบาดเจ็บด้วยค่ะ จากกรณีที่มีสาวโพสต์ขอความช่วยเหลือว่าโดนหนุ่มทหารเรือซ้อมจนน่วม หลังจากพยายามขอคืนดีแต่ไม่สำเร็จกองทัพเรือได้รับทราบเรื่องนี้แล้วตรวจสอบพบว่ามีมูลความจริง จึงสั่งการให้ต้นสังกัดของข้าราชการคนดังกล่าว มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนการกระทำความผิดทางวินัย และจะเร่งดำเนินการสอบสวนให้เสร็จสิ้นโดยเร็วให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย ทั้งนี้กองทัพเรือจะสนับสนุนให้มีการเยียวยาผู้เสียหายอย่างดีที่สุด พร้อมทั้งให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่กับทางพนักงานสอบสวน เพื่อให้เข้าสู่กระบวนการดำเนินคดีอาญาต่อข้าราชการที่ถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดดังกล่าวค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ